ปีใหม่นี้มาตรการขับขี่ปลอดภัย 3ม2ข1ร3ม
เมาไม่ขับค่ะ เมาไม่ขับค่ะ
สวมหมวกกันน็อกนิรภัยค่ะ
มที่ 3มอเตอร์ไซค์ปลอดภัย ตรวจเช็คสภาพรถทุกปีค่ะ 2ขอค่ะ ขอ1พกใบอนุญาตขับขี่ค่ะ
คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งค่ะ
1รอค่ะ ไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ขับขี่ปลอดภัยคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยด้วยความห่วงใย อสมรพสตหัวรอ สาธารณสุขอำเภอเมืองพิษณุโลก
ระวังจะน็อก ระวังจะน็อกวัยรุ่นขับขี่ปลอดภัยไม่ต้องพยายามให้ใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวน็อกจะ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 น็อก
ขับขี่ปลอดภัยสวมใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับ
ขับขี่มอเตอร์ไซค์ปลอดภัยทุกครั้งสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะจะรีบไปไหนคะ หมวกกันน็อกไม่มีขับขี่ปลอดภัยนะคะช่วยรณรงค์ปีใหม่ สวมหมวกกันน็อกด้วยค่ะ ด้วยความห่วงใย
คุณสอนด้วยนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ รณรงค์ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ รบกวนคาด belt ด้วยค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ อย่าลืมง่วงไม่ขับนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนไหมคะ ไปถ้าไปเที่ยวนี่เมาไม่ขับนะคะคุณลุง
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่นะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหน ก็ขอให้สวมหมวกนิรภัย เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ ขอบคุณค่ะ